ตำรวจเกาหลีใต้ได้ออกมาปฏิเสธรายงานข่าวเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมที่ระบุว่า นายคิมซองฮุน รักษาการหัวหน้าสำนักงานรักษาความปลอดภัยของประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ถูกจับกุมตัวระหว่างความพยายามของเจ้าหน้าที่สำนักงานสอบสวนการทุจริตสำหรับเจ้าหน้าที่ระดับสูงหรือ ซี ไอ โอ และตำรวจในการดำเนินการตามหมายจับประธานาธิบดียุนซอกยอนในวันเดียวกัน โฆษกตำรวจยืนยันว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครถูกจับกุมที่ทำเนียบประธานาธิบดียุน การปฏิเสธข่าวดังกล่าว มีขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้สำนักข่าวยอนฮับของเกาหลีใต้รายงานว่า ตำรวจได้พยายามจะควบคุมตัวรักษาการหัวหน้าสำนักงานรักษาความปลอดภัยของประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ด้วยการออกหมายจับในข้อหาพยายามขัดขวางเจ้าหน้าที่ฝ่ายสอบสวน ไม่ให้ควบคุมตัวประธานาธิบดียุน นายชเวซังม็อก รักษาการประธานาธิบดีเกาหลีใต้ระบุในแถลงการณ์ที่มีการเผยแพร่ในวันนี้ว่าการดำเนินการตามหมายจับของประธานาธิบดีได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว สถานการณ์ในขณะนี้ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญในการรักษาความสงบเรียบร้อยและหลักนิติธรรมในเกาหลีใต้ ภาพจากสถานีโทรทัศน์แสดงให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน ได้ใช้บันไดปีนเข้าไปในทำเนียบประธานาธิบดี โดยมีเจ้าหน้าที่จำนวนมากที่มีเครื่องหมายว่าตำรวจ และสำนักงานสอบสวนการทุจริตสำหรับเจ้าหน้าที่ระดับสูงหรือ ซี ไอ โอ อยู่เบื้องหลังเสื้อที่สามารถเข้าไปในทำเนียบประธานาธิบดีเกาหลีใต้ได้ โดยพวกเขาได้เดินเข้าไปตามถนนที่มุ่งไปยังตัวทำเนียบประธานาธิบดีที่อยู่บนเนินเขา และมีการนำบันไดติดเข้าไปด้วย หลังสามารถเข้าไปภายในพื้นที่ของทำเนียบประธานาธิบดี ด้วยการปีนเข้าไปอย่างน้อยสองช่องทาง สำนักข่าวยอนฮับรายงานว่า หลังเจ้าหน้าที่สอบสวนและตำรวจได้เริ่มดำเนินการตามหมายจับครั้งที่สองในช่วงเช้ามืดของวันนี้ ขณะนี้พวกเขากำลังเจรจากับฝ่ายของประธานาธิบดียุน เกี่ยวกับการบังคับใช้หมายจับ เพื่อประสานงานว่าจะควบคุมตัวประธานาธิบดียุนอย่างไร และจะนำตัวเขาไปสอบปากคำเกี่ยวกับการประกาศบังคับใช้กฎอัยการศึก เจ้าหน้าที่สำนักงานสอบสวนการทุจริตสำหรับเจ้าหน้าที่ระดับสูงหรือ ซี ไอ โอ บอกว่า พวกเขาไม่ได้พิจารณาว่าประธานาธิบดียุนจะปรากฏตัวโดยสมัครใจหรือไม่ เพราะเป้าหมายคือการดำเนินการตามหมายจับ แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนความพยายามในครั้งแรก เพราะไม่มีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานรักษาความปลอดภัยของประธานาธิบดีเกาหลีใต้หรือ พี เอส เอส ที่ต่อต้านการดำเนินการตามหมายจับอย่างแข็งกร้าว และแทบจะไม่มีการปะทะกันเกิดขึ้นในวันนี้ สื่อเกาหลีใต้รายงานว่าเนื่องจากสถานการณ์ที่ตึงเครียด ตำรวจจึงตัดสินใจไม่พกอาวุธปืน แต่จะสวมเสื้อเกราะกันกระสุนเท่านั้น นายชเวรักษาการประธานาธิบดีเกาหลีใต้กล่าวว่า ผู้ที่รับผิดชอบต่อการละเมิดร้ายแรงที่นำไปสู่เหตุการณ์อันน่าสลดใจในบริเวณดังกล่าวจะต้องถูกลงโทษ ขณะที่ตำรวจที่ประกาศเตือนว่า ความพยายามใดๆที่จะขัดขวางการดำเนินการตามหมายจับจะนำไปสู่การจับกุม ทนายความของประธานาธิบดียุนกล่าวว่า นี่ไม่ใช่การบังคับใช้กฎหมายอย่างเที่ยงธรรม และเรียกความพยายามของสำนักงานสอบสวนการทุจริตสำหรับเจ้าหน้าที่ระดับสูงหรือ ซี ไอ โอ และตำรวจว่า เป็นสิ่งผิดกฎหมาย ถนนสายหลักที่นำไปสู่ทำเนียบประธานาธิบดีเกาหลีใต้ถูกปิดกั้น ด้วยรถบัสตำรวจในช่วงเช้า ขณะที่ผู้สนับสนุนประธานาธิบดียุนจำนวนหลายพันคน รวมตัวกันอยู่ด้านนอกทำเนียบ พร้อมตะโกนว่า หมายจับผิดกฎหมาย พร้อมโบกแท่งเรืองแสง และธงชาติเกาหลีใต้คู่กับธงชาติสหรัฐ ทั้งนี้มีรายงานว่า หากประธานาธิบดียูนถูกจับกุม อาจถูกควบคุมตัวไว้นานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงตามหมายจับที่มีอยู่ โดยผู้สอบสวนจะต้องยื่นขอหมายจับอีกครั้งในการควบคุมตัวเขาเพื่อสอบสวนต่อเนื่อง สำนักข่าว Jnews รายงาน